สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แพรมีพระเอกมากินข้าวนำ เอ้า แพรมีพระเอกมากินข้าวนำเด้มื้อนี้กับนางเอกน้อย หนู หนูจ๋า
นี่นี่ นี่นี่
มากินข้าวมา
ไปปิดประตู ไปปิดประตู
ลูกปิดบ่ถึงหรอก เอามันนี่พาเขาแม่ โอ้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  ไป ไป
ได้เรียบร้อย
ไป ไป
มาไปเลย
เอา หัวซักกะเมียมเหรอ ไป เอาเข้าไปในบ้านคุณไป
ไป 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 ไปขี้ในห้องไป
ไป
โอ้ โอ้
ทางเพิ่นพ่อเพิ่นอยากขี้อยู่นี่
เก่งเลยปะ
เก่งมากลูก เก่ง เก่งจ้า เก่งจังเลย นี่แม่นี่เก่งจังเลย ไปลูกไป ไป ไปให้สุดลูก ไปให้สุดจ้า ไปเลยจ้าลูกไป เอาแม่เฮ็ดให้ เอาไปจ้าลูกไป
นี่แม่กินข้าวไหม มากัน สวัสดีเด้อครับพี่น้อง
พระเอกข่อยสีตึงๆ เนี่ยเด้อพี่น้องมื้อนี้
ว่ากินข้าวกับเมียเลยแล้ว ส่วนมากจะกินข้าวผู้เดียว นี่ว่า เอ้า
ตักจืดหรือเปล่า
คือบ่กินข้าวกับข่อยวะฮะ ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยว่า
เอา เอา เอา
<laughs> สภาพเจ้าเป็นจั่งใดบ้าง ยามมื้อแลงแต่น้อยก็สิแก้เบียร์จักหน่อย
สองขวดเนี่ยน่ะ ถ้าเกิดว่าเกินนี่พี่น้องคิดเบิ่ง บ่ได้กินข้าวแลง
เฮ็ดกับข้าวให้เมียเรียบร้อย จั่งกิน เมียก็พาลูกไปป้อนข้าวแหม
ไปหา
เว้าอาจสิบ่รู้เรื่องแหน่เด้อพี่น้อง ลิ้นรัว
หน่อยแล้วกินหน่อยเดียวแล้วก็เมา กินนี่ว่าแกะให้
พี่น้องถามอยู่ ว่าขายจักบาท
เดี๋ยวมื้ออื่นให้คำตอบจ้ะ
จะดีอยู่นะ ว่ามันสิคุ้มกับพี่น้องบ่
แม่น
ถ้ามันแพงเฮาก็แม่นบ่ล่ะ
เพราะว่าแกก็รับเพิ่นมาคือกัน
ขาหมูแพรวาฝากน้องบีซื้อมาให้ตาหน่อย เพราะว่า ตาหน่อยต้องกินซุมื้อ อืม
อืม
ผัดกะเพราตาหน่อยผัดเองครับ
เจ้า กะเพราขี้เมาบ่
อืม อืมไข่ดาว
กินข้าวแล้วก็สิพากันนอนแล้วพี่น้อง ที่เห็นจัดห้องไว้นอนแม่กับลูกสองคนเด้อจ้ะแต่น้อยนอนข้างล่าง
โอ้
โอ้
บอกแล้วว่าอย่าให้กิน เมียก็บังคับว่ามากินน้ำเขาน้ำข่อย ซาร่ามาก็
โทษเมียข่อยเด้อดิ
ก็ว่าเขาเมาแล้วเขาบ่ ยามมื้อแลงตาหน่อยสิบ่ค่อยถ่ายคลิปเด้อบ่ค่อยออกกล้องนะ
ชอบกินเบียร์
กินกับเงิน ตาหน่อยเองเนี่ยบ่ได้ไปยุ่งวุ่นวายครับ เงินเมียเด้ออีหลี
เงินไปขายของเงินหยังเราบ่เคยยุ่งมีแต่เราให้พี่น้อง
นอกจากบ่มีเมีย จึงเลี้ยง
ยืมเมีย อ้างแค่ก็ยืม
<laughs> ห้างเที่ยก็ยืม ห้างเที่ยก็เลี้ยง
ยืมบ่แม่นยืมเงินเมียเด้ยืมเงินส่วนกลาง
ยืมเงิน ส่วนกลางส่วน บ้านตาหน่อยมัน เว้าไงล่ะ
แบ่งเงิน
แบ่งเงิน บ่แม่นว่า
ส่วนขายของส่วนกินส่วนเก็บ
อืม
ส่วนเก็บนี่คือส่วนกลาง
อืม
แล้วก็ส่วนของตาหน่อย แค่ที่เป็นคนแบ่งไว้หลายๆอันเนี่ยพี่น้อง
ตั้งแต่ตาหน่อยก็ยืม ก็บอก
ผู้ใดยืมบางทีก็ต้องเอามาใช้
อืม
ยืมแล้วยืมเลยบ่ได้เด้ ถ้าว่ายืมก็ต้องยืมก็คือต้องเอาคืนมาใช้
แต่ว่าบ่ได้ บ่ ถึงตาหน่อยกินเบียร์ ตาหน่อยก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับ
เราบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ครอบครัว ให้ลูกให้เมีย แล้วก็เงินส่วนกินเราก็แบ่งมาของเราไว้ เงินส่วนให้เมียเราก็ให้เมีย
เงินใช้จ่ายในครอบครัว ใช้งวดรถงวดลา ตาหน่อยก็แบ่งสรรปันส่วน บ่แม่นว่าสิเฮ็ดมั่วๆ นะ ถึงตาหน่อยเป็นคนจั่งซี้
มีขั้นตอนเนี่ยพี่น้อง เขาสิใส่สุรุ่ยสุร่ายบ่ได้เด้ ไหนสิลูก
สามสเต็ปอะ เงิน
นี่ก็ดีแน่ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อนมให้เนาะ ซื้อนมให้ก็พอได้ซอยแม่กับพ่อไป
เห็นบ่ ตามแล้ว แตก
เห็นบ่
พัง
ไปเลย พ่อไปดูสิ
พังเลย
เนเน่
นี่ อื้อหือ
หนูทำไมเป็นแบบนี้อะลูก ลูกเนาะลูก เฮ็ดบาปแม่ครับ พ่อเอาเขาอีกอยู่บ่น่ะ
เอาอีกอยู่ โอ้ย เดี๋ยวต้องซื้อกล้องใหม่แล้วพี่น้อง แตก
แตกเลยมึง กล้องแตกเลย เอ้า นั่งกินข้าวใส่กางเกงในอยู่นะ พี่น้องเห็นเนี่ย
บ้า เขาใส่กางเกงเก๋ๆ เออ ย่ำ บ่ใส่กางเกงในอะ ย่ำนอน
เอ้ย กิน
คือปล่อยให้มันฟรีสไตล์นะ เอ้า ข้อยบ่เคยใส่กางเกงใน
เดี๋ยว ข้อยบ่เคยเบิ่งเจ้า
เคยจับอยู่
จับแต่ว่าข้อยบ่ได้เบิ่งอะ
ไป อยากอายพี่น้อง
อยากอายเฮ็ดหยัง
กล้องตาหน่อยอาจสิบ่ชัดช่วงหลังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวตาหน่อยไปเฮ็ดใหม่ก่อน
นี่
นี่เพิ่นกระเทียมนิดนึง
ไปก่อนจ้าพี่น้อง
เว้าผิดพลาดประการใด
ขอโทษขออภัยนำจ้ะ อันใด
ตาหน่อยก็ ตามสไตล์ละ แพรวาบังคับมากินข้าวนำซื่อ ธรรมดาพี่น้องสิบ่เห็นตาหน่อยกินข้าวนำแพรวาจักเทื่อ เพราะว่า
กินคนละรอบ
กินเบียร์
มีสองขวดเมาแล้ว
ไปก่อนพี่น้อง
ไปก่อนจ้าพี่น้อง
ราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับ สวัสดีครับ